สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับ วันนี้จะมาชวนคุยนะครับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินของโลกนะครับ ก็ใครที่ลงทุนเรื่องทองคำนะครับ ผมก็จะมามองนะครับถึงทิศทางนะครับของราคาทองคำจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าเรามองดูนะนะราคาทองคำเนี่ยในขณะนี้มันถูกแรงกดดันนะครับจากการ ขึ้นดอกเบี้ยนะ นโยบายของเฟดอยู่นะครับแล้วก็ข้อมูลล่าสุดนะครับพูดถึงตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐนะที่ปรากฏออกมาเนี่ย ก็พอจะคาดการณ์นะครับทิศทางของราคาทองคำได้นะครับถ้าเหตุการณ์สถานการณ์ยังเป็นเช่นนี้ต่อไปอีกนะครับในไตรมาสนี้ และในไตรมาสหน้านะครับหมายถึงว่าในปลายปีหกห้านี้แล้วเข้าไปใน ไตรมาสหนึ่งของปีหกหกนะครับนะถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับถ้ามองเรามองแบบเส้นตรงอะนะมองเหมือนเราขับรถไปเราก็พอคาดการณ์เหตุการณ์สถานการณ์ในไตรมาสนี้ในไตรมาสหน้าได้เนี่ยเป็นเส้นตรงนะครับ นั่นหมายความว่าเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยนะก็คงจะอยู่แถวๆประมาณสัก เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับนะก็คงไม่ได้ลดฮวบ นะครับก็ยังสูงอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราดู ทิศทางแนวโน้มแล้วเงินเฟ้อสหรัฐที่ขึ้นถึงสูงสุดนะครับ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ในช่วงประมาณสักสามเดือนที่แล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มแผ่วแต่ไม่เยอะ นะจาก เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลงมา แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะลงมา แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ลงมา แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อวัดเทียบเป็นปีต่อปีนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมองเห็นว่าเงินเฟ้อสหรัฐนะครับนะยัง ยังสูงอยู่ นะครับ และเมื่อวัดระหว่างเดือนต่อเดือนเนี่ยนะครับนะก็ยังทิศทางยังขึ้นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นด้วย ข้อมูลเหล่านี้นะครับเราก็พอคาดการณ์ได้ว่าประธานธนาคารกลางสหรัฐนะครับคุณเจอโรม พาวเวลเนี่ย ก็คงเป็นไปตามที่เขาคาดการณ์นะครับว่าจำเป็นนะครับที่จะต้องฆ่าเงินเฟ้อ และจะพบกับความเจ็บปวดนะครับทางเศรษฐกิจการเงินในสหรัฐเองแล้วก็ทั่วโลกกันต่อไปนะครับใน ปลายปีหกห้านี้แล้วเข้าไปในปีหกหกด้วยนะดูแนวโน้มว่าน่าจะเป็นทั้งปีของปีหกหกนะครับ มันด้วยเหตุผลประการนี้แหละครับนะทำให้ผมมองว่าทองคำเนี่ยจะถูกแรงกดดันนะครับจากการขึ้น ดอกเบี้ยของเฟดต่อไปนะครับในปลาย ในต้นนะครับนะพฤศจิกายนหกห้านะครับ นะแล้วก็จะเป็นในเดือนธันวาคมหกห้าอีกครั้งหนึ่งนะถ้าจะเป็นลักษณะเส้นตรงแบบนี้นะครับนะไม่มีอะไรพลิกผันเปลี่ยนแปลงนะ ราคาทองคำเนี่ยนะน่าจะถูกแรงกดดัน ซึ่งขณะนี้เราเห็นนะครับว่าราคาทองคำมาอยู่แถวแถว หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ ต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ นะเราจะเห็นทองคำถูกกดดันนะครับราคาต่ำกว่านี้ก็อาจเป็นไปได้นะครับในช่วง ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนที่จะถึงเนี้ยนะในไตรมาสสุดท้ายของปีหกห้านะครับเพราะว่า ทิศทางของเฟดก็น่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายต่อไป นะก็อย่างน้อยน่าจะเห็น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ อีกสักครั้งหนึ่ง หรือมากกว่านั้นก็เป็นไปได้นะครับถ้าเงินเฟ้อในเดือนถัดไปนะที่จะประกาศออกมาเนี่ยยังอยู่ในระดับที่แผ่วน้อยมากนะลดลงน้อยมากนั่นเองนะเราก็จะมองเห็นว่าเฟดก็ต้องต้องใช้ยาแรงนะครับปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่แรงต่อไปซึ่งแน่นอนนะมันส่งผล ทำให้เศรษฐกิจสหรัฐชะลอตัว เสี่ยงต่อการถดถอยและส่งผลไปทั่วโลกด้วยนะครับว่าเศรษฐกิจทั่วโลก นะในปลายปีนี้เข้าไปในปีหน้าเนี่ยนะก็อาจจะถดถอยนะครับ นะก็ฝืดเคืองนั่นเองนะเศรษฐกิจ ชะลอตัวแล้วก็ฝืดเคืองนะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ มาด้วยเหตุผลนี้นะครับเราจึงมองเห็นนะว่าย้อนกลับไปเมื่อสักเดือนที่แล้ว นะสองเดือนที่แล้วสามเดือนที่แล้ว สี่เดือนที่แล้วหกเดือนที่แล้วเนี่ยทิศทางของราคาทองคำอ่ะมันเป็นทิศทางลง เพียงแต่ว่าข้อสังเกตคือในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยทิศทางราคาทองคำดูเหมือนว่ามันจะแกว่งไซด์เวย์ นะครับมันไม่ได้ลงมากนะครับแต่มันแกว่งไซด์เวย์นะคือมีการแกว่งตัวกว้างใหญ่ หนึ่งในเหตุผลนั้นก็คือความไม่แน่นอนในปัญหาเชิงภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ นะว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงต่อไปนะแต่ว่า แรงกดดันจาก การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดยังมีอยู่เพียงแต่ว่าปัจจัยทางภูมิรัฐศาสตร์โลกก็ไม่แน่ใจนะครับว่าการสู้รบในยูเครนเนี่ยนะมันจะใหญ่โตขึ้นหรือเปล่าหรือบานปลายขึ้น นะครับถ้าเราย้อนไปเมื่อสองเดือนที่แล้วนะครับเราจะมองเห็นว่าทิศทางนะครับแรงกดดัน นะครับเมื่อการสู้รบในยูเครนเนี่ย มันค่อนข้างจะคาดการได้ทิศทางของทองคำเนี่ยก็ถูกแรงกดดันจากนโยบายตึงตัวทางเศรษฐกิจนะครับนโยบายตึงตัวทางการเงินนะครับของธนาคารกลางสหรัฐ นะแล้วก็คาดการณ์ว่าจะส่งผลลบนะครับต่อตลาดทุนตลาดหุ้นตลาดการเงินในสหรัฐและทั่วโลกรวมถึงทองคำเมื่อเรามองย้อนไปเมื่อนะครับเอ่อ สองเดือนที่แล้วหกเดือนที่แล้วเนี่ยเราจะมองเห็นทิศทาง ของทองคำเนี่ยนะดูเหมือนว่ามันจะลงนะต่ำลงนะแล้วก็ทุกวันนี้มาอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ แล้วต่อออน เพียงแต่ว่าในช่วงสามสิบ วันที่ผ่านมาเนี่ยมันมีลักษณะของการแกว่งแบบไซด์เวย์ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับซึ่งมีความไม่แน่นอนสูง มีความไม่แน่ใจสูง มีความเสี่ยงเสถียรภาพนะทางด้านนี้สูงนะครับถ้าย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งปีที่แล้วแล้วถ้าจำได้นะครับเมื่อประมาณสักแปดเดือนที่แล้ว ราคาทองคำดีดตัวสูงขึ้นเนื่องมาจากว่าทางรัสเซียนะครับมีการปฏิบัติการพิเศษในการทหารนะครับบุกเข้าไปในแผ่นดินของยูเครนนะครับ มาด้วยเหตุผลนี้แหละครับมีเพียงเหตุผลเดียวนะที่ผมมองว่านะราคาทองคำมีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นอีกรอบนะถ้า มันมีเหตุการณ์นะที่คาดคิดไม่ถึงนะการต่อสู้รบ นะความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์โลกในยูเครน ขยายตัวขึ้นหรือนะเกิดอุบัติเหตุอะไรบางอย่างนะ ซึ่งคาดคิดไม่ถึง นะครับเกิดขึ้นมีสิทธิ์นะครับที่ทองคำเนี่ยจะดีดตัวสูงขึ้นนะครับ ถ้าไม่มี Black Swan หงส์ดำเช่นนี้แล้วเนี่ย ก็เชื่อว่านะครับนะราคาทองคำจะถูกแรงกดดันจากการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดต่อไป แต่เนื่องจากว่าเราได้ยินเสียงนะครับนะกองรบนะที่ดังขึ้นดังขึ้น ถี่ขึ้นถี่ขึ้น นะครับตรงนี้น่าสนใจ ซึ่งผมก็เชื่อว่านักวิเคราะห์ นะครับนักลงทุนหลายคนก็เงี่ยหูฟังเสียงกองรบนี่อยู่แล้วครับนะเรื่องของความขัดแย้งสงครามในยูเครน ดูเหมือนว่ามันอาจจะบานปลายเป็นการเผชิญหน้าระหว่างรัสเซียนะครับกับทางด้านสหรัฐและองค์การเนโตหรือไม่ ตรงจุดนี้แหละครับสำคัญ ที่เป็นไปได้ว่าราคาทองคำในช่วงสามสิบวันที่ผ่านมามันแกว่งเหมือนไซด์เวย์นะครับ และมีโอกาสดีดตัวสูงขึ้นนะครับเหมือนเมื่อแปดเดือนที่แล้วที่ราคาทองคำทำนิวไฮสูงรอบใหม่นั่นเองนะครับ เอาละครับเรามาพูดถึงนะเรื่องของเศรษฐกิจภายในประเทศนะครับอุดหนุนนะเศรษฐกิจพอเพียงนะเกษตรกรอินทรีย์นะครับช่วงโปรโมชั่นตุลาคมนี้นะครับ มีสินค้าพิเศษจมูกข้าวหางงอกกาบ้าผงชงดื่มนะครับทำให้หลับสบายผ่อนคลายนะครับอุดมด้วยวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง แคลเซียมสูงและมีโอเมก้าสามนะครับผู้ที่ทานมังสวิรัติก็สามารถทานได้ทำจากจมูกข้าวออร์แกนิกสี่ชนิดนะครับข้าวหอมนิลข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าข้าวหอมมะลิแดงข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับที่นำไปเพาะงอกให้เกิดสารกาบ้าแล้วหางสุกนะครับนำไปกระเทาะเปลือกบดซึ่งมีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บำรุงสมองนะครับผ่อนคลายหลับสบายลดอาการซึมเศร้านะครับผสมงาดำแคลเซียมสูงกว่านมหกเท่าผสมงามอนนะครับมีโอเมก้าสามช่วยระบบภูมิคุ้มกันชะลอความเสื่อมของร่างกายนะครับไม่มีส่วนผสมของนมหรือครีมเทียม รสชาติหวานเล็กน้อยนะครับดื่มง่ายนะช่วงโปรโมชั่นพิเศษช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ตุลาคมนี้นะครับท่านจะได้ราคาพิเศษสามกระปุกนะครับจากราคาปกติเก้าร้อยบาทเหลือเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับราคานี้ยังไม่รวมค่าขนส่งสามสิบห้าบาท ในพื้นที่ห่างไกลแปดสิบห้าบาทนะครับสั่งซื้อได้ตั้งแต่วันนี้นะครับผ่านทางโทรหรือแอดไลน์เข้าไปที่ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หกนะครับคุณหนึ่งโปรดระบุมาจากช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับท่านจะได้ราคาโปรโมชั่นให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อนะครับผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนเกษตรกรอินทรีย์และสนับสนุนช่องผมนะมาณที่นี้นะครับฟังพี่นายก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ